กระโดดเข้าไปดิ เดี๋ยว skill สองตามไป
ถ้าเกิดผมไปทันเดี๋ยวไป
มันจะตายแล้วเนี่ย จะเข้าก็เข้าเลย
เขาโดนไล่อยู่พี่เนี่ยเขาโดนไล่อยู่ข้างหลัง
เชี่ยเอ้ยไดอาน่า สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้าน Junebiko Shop ร้านที่ให้บริการเติมเกม League of Legends WildRift ให้คุณสามารถซื้อตัวละคร skin และอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ลิงก์ร้านอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สวย
รอดไหมนะ ปัดนี้
ช่างมันช่างมัน
ไม่เป็นไรหรอกเสียแค่ลิฟต์
แค่ มังกรก็เสีย
เฮ้
ก็แค่เสีย <laughs> แต่ขึ้นโกแล้วก็เร็วเหมือนกันนะ แป๊บเดียวน่าจะขึ้นแพทแล้วบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าใครแบบเล่นป่าแบบเก่งๆอยู่แล้วอะ
กำลังไปมังกรพี่
พี่ว่าแป๊บเดียว
ผมกำลังไป
โอ้แม่งอันตินี่เออ พุ่งเก่งจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาดให้เดี๋ยววาดให้
เอามังกรเลยก็ได้มั้ง
ตาย โอ้ย อืม เกือบ แล้วไอ้นั่นมันวิ่งไปไหน <laughs> วิ่งหายไปเลย <laughs> เหมือนจะมาช่วย แต่เปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ย วิ่งผ่านมาแล้วหายไปเลย มันจะเอามังกรแน่ จริงๆก็มีสี่เท่ากันนะเนี่ย มันใช้อันติไปยัง
ตาเลนอันตีแล้วเรียวน่าจะอันตีแล้ว คาเลียคาที่ก็ยังไม่ตีพี่มังกรก่อนพี่มังกรก่อนมังกรก่อน
อืม
เรียบร้อย ไม่ได้มังกร แต่ว่าเลนก้าต้องแต่แต่ฝั่งตรงข้ามทีนึงอะคาที่แบบ
นั่นไงคาซิสนั่นไง นั่นไงอยู่ตรงนู้นไง
เข้าไม่ได้อะ
เดี๋ยวเรารอคีย์แป๊บ
นี่ไงคาซิกบินมาแล้ว
ไหนอะหายไปไหนละ อ่ะอันติให้
ร้อย
อ้าวเชีย
เราได้แล้วนี่ไงเรียบร้อยได้ละ
โอเค
ถ้าเกิดคาซิกมันได้มันจะได้อัปเกรด skill อะแล้วช่วยเลนกา
อ๋อ
คลิปหมดคลิปหมดไปมังกรดีกว่าเอ้ยเออคลิปมาใหม่ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วโดนสองฮะ อ้าวจบแล้วเหรอ
จบเกมด้วย
ไม่มีคีไม่มี
อ่า
หมดแล้วหมดแล้วนี่ไงมีคีปอยู่ตัวหนึ่งไม่ได้เหรอ
จบเลย ไม่ได้สิพี่เอาแค่นั้น
<laughs> อ่ะหวาดบาลอนละ
พี่มาแย่แพ้เฉยเดี๋ยว carry หายไปจาก map เลย
อุ๊บ
ผมมาแล้วพี่ก่อนมาพี่ เฮ้ยเลนก้าเลนก้า อันสี่ก็ได้พี่โชว์
ทำไมมันเดินหนีเรียงกันอย่างนั้นนะ นะ
โอ้
โอ้ยเชี่ยจะตายเอา สวย เอาฮิวไป
ได้ไหมไปบาลอน ไม่ได้วะ
ว้าว โอ้ยโล่ทันไหมโอเค อ่ะจบ เอ้ย เย้ คลิปวิดีโอนี้ตัดมาจาก live stream ในช่อง MARK BREAKER Gamer ใน YouTube Channel ที่จะ live stream เกม League of Legends WildRift ทุกวันเวลา สามทุ่มจนถึง ห้าทุ่มนะครับ